มอบให้โรงพยาบาลพุทธโสธร เพื่อการโควิด สิบเก้า สองล้านบาท
สาธุ
มอบให้โรงพยาบาลประจำอำเภอในจังหวัดฉะเชิงเทราสิบอำเภออำเภอละ ห้าหมื่น บาท
สาธุ
มอบให้สาธารณสุข อำเภอประจำในจังหวัดฉะเชิงเทราสิบเอ็ดอำเภอ อำเภอละ หนึ่งหมื่น บาท
สาธุ <laughs> นะครับนี่คือกุศลนี่คือบุญบารมีของหลวงพ่อโสธรที่ปกแผ่ไปทั้งจังหวัด แมนบอ
แม่นแล้ว
<laughs>
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
เราชาวพุทธ
ต้องมีพระ
ต้องมีพระ
และพระของจังหวัดฉะเชิงเทราก็คือ
หลวงพ่อโสธร
หลวงพ่อโสธร ทุกอย่างมีที่มาแล้วก็ที่ไปนะครับการหล่อ องค์หลวงพ่อพุทธโสธร จำนวนมากครั้งนี้เพื่อกระจายไปทั่วทุกอำเภอและก็ทุกวัดเนี่ยอยากทราบกับ เฮียว่ามันมีที่มาและที่ไป
ที่
อย่างไร
ที่มาก็คือ เราต้องต้องกล่าวถึงตอนเกิดโควิดใหม่ๆเริ่มมีโควิดใหม่ๆก็มีความคิดกับเพื่อน ที่ที่กับเพื่อนที่เป็น อยู่ทางวัดเนี้ย
ครับครับ
ก็เลยมีความคิดว่า เอ๊ะสมัยก่อนนี่สมัยวัดบวรสมัยวัด สุทัศน์
ครับครับ
สมัยอยุธยา
อ่า
เวลาเกิดโรคหาโรคอะไรเนี่ย เขาก็ทำพระ ทีนี้เราก็มานึกถึงว่าเราเมืองแปดริ้ว
ครับ
มีหลวงพ่อโสธร ที่เหมือนก็เป็นพระ พระหมออยู่แล้ว เราก็ควรจะทำยังไงให้ให้
ที่พึ่งทางใจอย่างเงี้ยนะ
ที่พึ่งทางใจแล้วก็
ครับครับ
ทำเลยเลยคิดว่า เรามีสิบเอ็ดอำเภอ ก็เลยจะทำพระหลวงพ่อแจกทุกอำเภออำเภอละหนึ่งองค์
ตำบลละหนึ่ง
อำเภอละหนึ่งองค์
อำเภอละหนึ่งนะฮะ
ครับ
สิบเอ็ดอำเภอ
อำเภอละหนึ่งองค์แล้วก็โรงพยาบาลแล้วก็เงินรายได้เราก็จะได้เอาเงินมาในช่วงนั้นโควิด ก็ทางวัดทางโรงพยาบาลก็ต้องการเงิน เราก็เลยคิดว่าหาเงินให้ทางโรงพยาบาลด้วย
ครับ
ส่วนหนึ่งแล้วก็โรงพยาบาล ตามอำเภอต่างๆในจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย
ครับ
จังหวัดอำเภอละเอ่อ ห้าหมื่นบาท ทางจังหวัด โรงพยาบาลใน เชิงเทราก็ได้มากหน่อย
อ่า
ครับก็แค่นั้นเอง
แล้วหน้าตักกว้างเท่าไหร่ฮะ
หน้าตักก็ร้อยเก้า ร้อยเก้าเซน
ร้อยเก้าเซนติเมตร
ครับก็สี่สิบสามนิ้ว ครับก็เอารูปแบบ หลวงพ่อโสธรใบหน้าโบราณ
อ๋อ
เพราะว่าปัจจุบันนี้ในโบสถ์เนี่ยน่าจะถูกได้ถูกหุ้มห่อเปลี่ยนไปเราก็ไปหา รูปภาพ อันนี้มันเราไปจำลองมาจากวัดเมือง โดยโดยคุณโก้คุณโก้นี่คือ วุฒิพงษ์ฉายแสงเขาเป็นคน
อ่า
แนวคิดอันนี้มา
รวมทั้งสิ้น ทั้งหมดเลยกี่องค์
คือตอนแรกก็ตั้งใจว่าสิบสององค์ทีนี้พอเริ่มมามีญาติโยมมาขอก็เลยปัจจุบันเลยสิบหกองค์ สิบหกองค์
ก็ นี่แหละครับนี่เป็น อีกหนึ่งที่พึ่งทางใจซึ่งท่านเจ้าวาดวัดจุกเฌอท่านจะบอกเสมอว่าปัจจุบันคนเราออกกำลังกายแต่คนเราไม่ได้ออกกำลังใจเพราะว่าจิตใจของคนจึงอ่อนแอ หลวงพ่อโสธรพระประจำถิ่นพระของจังหวัด ฉะเชิงเทราแต่ว่าคนทั้งประเทศคนทั้งโลกนี้ รู้จักฉะนั้นเราจะได้มีหลักยึด หลัก ที่จะเดินทางกันต่อไปในภาวะที่ถูก ภัยของโรคร้ายมันรุมเร้าเนี่ยนะก็ต้องร่วมโมทนาสาธุไปกับแต่อยากจะช่วยวัด
ก็
ช่วยคน
ช่วยทั้งทั้งจังหวัด
พี่น้องฉะเชิงเทรา
นะครับ
เราก็เป็นลูกบางปะกงลูกน้ำเค็ม
ถูกต้องครับ
นะฮะที่นี่
ถูกต้อง
<laughs> วันนี้ครับถูกแล้วคนท้องถิ่นต้องช่วยคนท้องถิ่นด้วยกันเป็นอันดับแรก
ครับ
แล้วก็ขยายไปช่วยสังคมช่วยประเทศชาติต่อไปต้องขอบคุณเยอะมากเลยนะขอบคุณมาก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  <laughs> หลวงพ่อโสธรยังเป็นพระของประเทศไทย ยังเป็นพระของโลกใช่ไหมครับ
ใช่แล
ใช่ครั้
ว
บ <laughs> ไม่ได้ดังแค่ลุ่มน้ำบางปะกงแต่ดังสถานไปทั่วประเทศและก็ทั้งโลกนี้ชาวต่างชาติยังมากราบไหว้นี่คือบุญนี่คือบารมีนี่คือของดีที่สุดแล้วในใจของพี่น้องชาวจังหวัด
ฉะเชิงเทรา
<laughs> อาจารย์บอกว่าเอาเงินที่ได้โดยไม่หักค่าใช้จ่ายตรงเนี้ย ไปทำบุญเยอะแยะเลยทำอะไรบ้างอาจารย์เจรนายหน่อยฮะอาจารย์กอ
ครับ มอบให้โรงพยาบาลพุทธโสธร เพื่อการโควิด สิบเก้า สองล้านบาท
สาธุ
สา ธุ มอบให้โรงพยาบาลประจำอำเภอในจังหวัดฉะเชิงเทราสิบอำเภออำเภอละ ห้าหมื่น บาท
สาธุ
มอบให้สาธารณสุข อำเภอประจำในจังหวัดฉะเชิงเทราสิบเอ็ดอำเภอ อำเภอละ หนึ่งหมื่น บาท
สาธุ <laughs> นะครับนี่คือกุศลนี่คือบุญบารมีของหลวงพ่อโสธรที่ปกแผ่ไปทั้งจังหวัด แมนบอ
แม่นแล้ว
และนี่ก็คือผู้ที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับในการที่จะให้พระพักตร์หรือว่าใบหน้า ของหลวงพ่อโสธรนั้น ใกล้เคียงหรือเหมือนกับองค์เดิมให้มากที่สุด แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ท่านสามารถ ทำได้แล้ว พระพักตร์หรือใบหน้าของ หลวงพ่อโสธรที่จะ หล่อขึ้นมาเนี่ยจะเป็นอย่างนั้นจริงๆยากลำบากแค่ไหนกว่าจะได้
ครับก็ ผมจ้างช่างเขาปั้นมา สามปี หมดเงินไปสามแสน แล้วปรากฏว่าช่างปั้นไม่ได้ ผมวิ่งไปติเขาตั้งหกสิบครั้งที่ฝั่งธน ผมก็เลยไปขอหลวงพ่อโสธรให้ช่วย เพราะว่าองค์นี้จะเป็นประธานโครงการพระธรรม เรียกว่าอรหันต์ลานโพนะโครงการนี้เป็นธรรมะสำคัญของศาสนา แล้วก็มติเถระสมาคมลงมติเห็นชอบไปแล้ว คราวนี้ผมก็เลย ไปขอท่านในเทวดาช่วยหน่อย ไปกับผมหน่อยหลังจากนั้นก็มีเสียงบอกในหัวผม แล้วมีภาพโผล่ขึ้นมา แล้วบอกให้ผมปั้นอย่างนั้นปั้นอย่างนี้ผมก็ปั้นไม่เป็นผมก็ต้องไปทำตามเขาเพราะผมได้ยินคนเดียวนี่ ผมก็ปั้นไปพอปั้นไปแล้วก็ จุดหนึ่งเดิมแท้ครั้งแรกก็มาบอกที่ใต้ตาก่อนใต้ตาซ้าย แล้วก็ผมก็ปั้นไปตามที่เขาบอก ปั้นแล้วกลายเป็นเหมือนเปียบเลยผมก็ตกใจเออเราไม่ได้ช่างแล้วไม่ปั้นได้ แล้วเราก็ ทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วกลับบ้านมา ศุกร์เสาร์อาทิตย์มาอยู่เฉยๆเนี่ยแล้วก็พอวันจันทร์บอก ว่างใช่ไหมวันอาทิตย์เย็นมาบอกแล้วให้โป๊ตรงนี้ โป๊ให้สูงขึ้นมาอย่างนี้แล้วขูดมุมนี้องศาอย่างนี้เอียงนี้อย่างนี้ผมก็ทำไปด้วยมาบอกเนี่ยสิบกว่าครั้งหน้าเหมือนเปียบเลย ผมก็งง ซึ่งผมไม่ใช่ช่าง คนขับรถผมก็นึกว่าผมบ้าเพราะว่าจ้างเขาตั้งสามแสน แล้วไปมาทำไมต้องมาปั้นเองอ่า
ตรงตรงเนี้ยมันจะอยู่ที่ที่แบบใช่ไหม
ใช่ฮะ
ตรงเนี้ยนะ
ครับ
ที่แบบเดี๋ยวออกมาก็เป๊ะ
แต่หลักการก็คือว่าต้องอัตหิอัตโนนาโถนะคือตนเป็นที่พึ่งของตนนะผมต้องทำจริงๆก่อนต้องตั้งใจจริงแล้วเดี๋ยวเขาจะมาช่วยเอง คือเราต้องมีความเด็ดเดี่ยวแล้วอัตหิอัตโนนาโถเป็นเรื่องสำคัญอ่าต้องสำคัญมากตรงนี้
ฉะเชิงเทรา บ้านเขาเป็นคนใจบุญ ทำทานไว้เป็นทุนเพื่อเกื้อหนุนคำจุนสืบไป มีมากเกินพอ ก็ช่วยน้องคนน้อยไงทุกชีวิตจึงดูสดใสที่นี่ไงเมืองฉะเชิงเทรา ดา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  ดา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  ดา ดา ดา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  อ้าวเราเป็นคนลุ่มแม่น้ำ ขอให้ชีวิตสดใสไหลไปไหลมาใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
คำรนคำรนมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรน